โอเคทุกคน นี่ฮะปลาตะเพียนปลาตะเพียนนะฮะผมจะตกปลาชะโดนะปลาตะเพียนเนี่ยก็วันนี้ก็ผมจะไม่ใช้สูตรแบบใช้ทุ่นลอยนะฮะผมสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับก็วันนี้นะฮะผมมาตกปลาใหม่อ่างเก็บน้ำเข้าเต่าทุกคนไม่ได้มาน่าจะรายเดือนนะทุกคนก็ช่วงนี้ก็เขาว่าก็ว่ากันว่าปลาเข้านะฮะปลาเข้าพอเข้านะฮะไม่ใช่เข้าจัดวันนี้ผมเอามาห้าคันนะทุกคนผมก็ตีไปแล้วนะฮะเดี๋ยวให้จะให้ดู นี่ครับผมตีไปห้าคันนะฮะวันนี้ก็มาคนเดียวครับก็วันนี้ก็ใช้เหยื่อสูตรสูตรเดิมนะทุกคนสูตรประจำช่องนะฮะถ้าได้ปลาตะเพียนปลาปลาปลายี่สกตัวใหญ่ก็ทำเหยื่อตกชะโดด้วยนะทุกคนเนาะตกทั้งชะโดทั้งปลาหน้าดินทั่วไปทุกคนเนาะโอเคเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ผมก็ตีครบแล้วนะห้าคัน จะให้ดูบรรยากาศ ใหม่นะฮะทุกคน ก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่าใหม่นี่ผมไม่ได้มาน่าจะหลายเดือนแล้วนะทุกคนก่อนหน้าเนี่ยเคยมาอยู่คนหนึ่งแต่ว่าปลาไม่กิน เหมือนช่วงนั้น ช่วงนั้นมันเป็นอ่า ใต้น้ำเป็นขี้ตะไคร่เยอะทุกคนขี้ตะไคร่เรียกว่าสาหร่ายเยอะเยอะมาก แต่วันนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีทุกคนเออ นี่ครับ วันนี้มันไม่ค่อยมีนะฮะ ก็ผมตีมาห้าคันนะดู มาลุ้นกันนะฮะ ก็ใช้ก็เหยื่อสูตรเดิมนะสูตรเดิม สูตรประจำ ประจำช่องทุกคนมีอยู่สูตรเดียวทุกคน ต่อมา มาตกตรงนี้ก็ ก็ น่าจะพอมีโอกาสนะทุกคน มั่นใจนะ ถ้ามีตัวนะ ก่อนหน้านี้ผมก็ตีแล้วนะทุกคนปลากินไปได้ประมาณสามสี่ตัวนะปกติผมไม่ได้ถ่ายคลิป นี่ครับนี่ปลานี่ปลาตะเพียนมาสามตัวแล้วก็ปลานิลตัวหนึ่งนะ ตัวไม่ใหญ่ ครับ สักจะใส่นะสักถึงเที่ยงนะทุกคน ก็ปลาตะเพียนนี่ก็ผมแปลเปลี่ยนเป็นตกปลาเหยื่อชะโดนะทุกคน แบบตกชะโดสักสองคันแล้วก็ตกนานินปลานิลสักสามคัน นะครับ โอเคทุกคน ไปตาม ไปตามชมกันเลยครับ นี่ทุกคน สองตัวเลยนะ นี่ มาที่สองตัวเลยนะ ยอด โอ้ปลานิลตัวไม่ใหญ่ทุกคน นี่เจอเอง เฮ้ยใจเถอะ น่าจะปลาเล็ก ตัวไม่ใหญ่ โอ้โห น่าจะปลานิลตัวปลานิลน้อยนะทุก โอ้ ตัวไม่ใหญ่ ได้เช ตัวไซส์นี้ก็น่าจะลอยประมาณสามสี่เดือนนะ <laughs> สุดยอด โอเคไม่เป็นไรทุกคน ตัวใหญ่เราก็ปล่อยนะไอ้ตัวเล็กเราก็ปล่อย เล็กเราก็ปล่อยใหญ่เราเอา มาลุ้นกันทุกคนจะได้ปลาใหญ่ไหมวันนี้ เพราะว่าปลาตะเพียนไซส์โลอะไรเงี้ยปลานิลไซส์นางฟ้า หวังว่าจะมีตัวนะวันนี้โอเค ตีไม่ต้องไกลนะ ดอกแค่ ปลานิลตัวเล็กเยอะ เยอะมากๆผมว่าทุกคน แต่ชุดไซส์ชุดแบบมันฟ้าอ่าตัวต้องฝ่ามือนะมันมีน้อย ต้องมาลุ้นกัน ผมว่าขาเล็กในปลาตอดอยู่นะ หรือปลาอะไร ใส่หย่อนนะเนี่ย ไม่อยู่ ให้ตายเถอะ นานๆจะออกใหม่ทีทุกคนวันนี้ ปลาครับปลาทุกคนปลา ใส่งามๆ โอ้โห ให้ตายเถอะซาร่า ดูสิทุกคน ตัวก็นิดเดียวเอง โอ้ ตอนนี้ผมก็ตีเปลี่ยนเหยื่อครบห้าคันแล้วนะทุกคนเนาะ ก็มันก็มีกินอยู่บ้างนะทุกคนนะแต่ว่ามันมีแต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่ไม่มีฮะ ก็ก็ได้มาแค่ปลาตะเพียนไซส์ฝ่ามือสองตัวแล้วก็มีปลานิล ตัวเล็กๆ <laughs> สองสามตัว ก็ มีปล่อยบ้าง เก็บไปบ้างนะทุกคน แต่ว่าสัก สักประมาณสิบโมงนะทุกคนนะสิบโมงผมจะใช้คันใหญ่นะ ลองลองติดลองลองตีชะโดนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวกินไหมวันนี้ก็ไม่มีปลายี่สก ได้มาแค่ปลาตะเพียน ก็ ผมว่ามันก็กินนะถ้าถ้ามันมีตัวถ้ามันถ้าถ้ามันมีตัวนะถ้ามันเจอมันต้องกิน เพราะผมเคยได้อยู่นะเอาปลาตะเพียนแล่เนื้อเกี่ยวเบ็ดตี หน้าดินนะ ตอนนี้ก็ตกหน้าดินไปก่อนตกเหยื่อลำนะไปก่อน เอาไว้สักสิบโมง ใช้เหยื่อปลาตะเพียนตกปลาชะโดสักคันสองคันสักสักคันนึงอะคันใหญ่ทุกคน อ่าคันเล็กนี่ก็ตกปลานิลปลาตะเพียนเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็ใช้สูตรเหยื่อ เหมือนเดิมทุกคนเหมือนเดิม ก็ผมว่าสูตรผมก็ไม่ไม่ไม่พลาดนะผมว่ามีถ้ามีตัวก็โอเคปลาตอดปลาตอด ถ้ามันมีตัวนะมันก็กินนะผมว่ากินดีนะปลา เพียงแต่ว่า มันปลาตัวนี้ชุดชุดชุดเนี้ยปลาตัวไม่ใหญ่ฮะ ปลาตัวเล็ก มันตอดเล็กจังวะ ตอดเบาเบา โอ้ย หย่อนแล้ว อืมอยู่ เอ้า อย่าบอกนะไม่อยู่อ่ะ อืม ว่าปลาตัวเล็กมากเลยนะ ก่อนหน้านี้ผมมาตกคนหนึ่งนะโหในในในอ่างเนี่ยมีแต่ทุ่น ทุ่น เฮ้ย ปลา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 อะไรวะปลานิล อ้าวครับทุกคน มีแต่ไซส์เนี้ย มีแต่ไซส์เนี้ยทุกคน ได้เถอะ มีปลาตอดอยู่คันไหนอ๋อคันใหญ่คันกลางทุกคน ตอดเบาๆอย่างนี้น่าจะปลานิลไซส์สองนิ้วผมว่า ตัวไม่ใหญ่หรอก บางทีมันกิน กินดีจัดเลยนะแต่ตัวไม่ใหญ่อะเออถ้าตัวใหญ่ๆหน่อยก็โอ้ อย่างนี้โอ้โห กินแบบนี้ ต่อเบาๆอย่างนี้ มันตอดเบาๆอย่างนี้ทุกคนน่าจะปลาเล็กแหละ น่าจะปลานิลตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ผมว่ามีไหมเขามีนะอาจจะมีแบบ น้อยตัวตัวไม่ใหญ่ตัวไม่เยอะ มีแต่ตัวไม่เยอะ ตอนนี้ก็นั่งรอนะทุกคน ตีเบ็ดแล้วก็นั่งรอ <laughs> ก็ ผมก็ชอบแบบนี้นะผมไม่ชอบเป็นคนที่ไม่ชอบตกปลาแบบอาตีปลอมนะเดินไปเรื่อยๆนะ ผมชอบแบบว่าตีปุ๊บนั่งรอชอบสบายๆเออ คนเราชอบมันไม่เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าวันนี้หวังว่ามีตัวกินนะวันนี้ผมมั่นใจเหลือเกินว่ามีตัวกินแน่นอน โอเคทุกคนนี่ฮะปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนะฮะ ผมจะตกปลาชะโดนะปลาตะเพียนเนี่ย ก็วันนี้ก็ผมจะไม่ใช้สูตรแบบใช้ทุ่นลอยนะฮะผมจะตกหน้าดิน ปลาตะเพียนเนี่ยผมจะแล่เนื้อทุกคนเอาเฉพาะเนื้อมันนะเอาเฉพาะเนื้อมันตกปลาชะโดดูนะทุกคนนะโอเคทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตไปเตรียมก่อนแป๊บนึงนะ นี่ตัวแค่เท่าฝ่ามือได้มั้ง โอเคทุกคน นี่ทุกคนมองเห็นไหมฮะ ผมจะเอาเอาเฉพาะ ซีกนึงอะเอาเฉพาะเนื้อมัน นี่ครับ เลือดแดงๆก็ดีนะ เดี๋ยวค่อยล้างนะพื้นนะ อืม ผมว่าผมผม ผมว่าปลาปลา ปลาชะโดชอบนะทุกคนนี่ฮะ แล้วผมจะเกี่ยวเหยื่อ เบ็ดสองตัวนะทุกคนนะโอเคทุกคน โอเคทุกคน วันนี้ผมใช้เบ็ดสองตัวนะฮะเบ็ดเบอร์ไม่ใหญ่เนี่ย วันนี้ใช้เบ็ดเบอร์สิบหก สิบหกของไพโอเนียทุกคนเนาะก็ใส่สลิงก็เบอร์สี่สิบ เบอร์สี่สิบ สลิงนะสี่สิบปอนด์ทุกคน ก็ลองดูฮะ ตกปลาทุกคนไม่มีอะไรสุดตายตัวทุกคน เราก็ใช้แบบเนาะ หลายหลายอย่างหลายแบบ ให้ได้ปลา ไม่มีสูตรหลายตัว ผมว่าเกี่ยวเหยื่อมาเกี่ยวเหยื่อตกปลาปลาทะเลทุกคนเนาะอ่า เบ็ดสองตัว หัวท้ายแล้วเกี่ยวเข้าไปทุกคน โอเค นี่ครับประมาณนี้ ผมจะเกี่ยวคันใหญ่คันเบสทุกคนคันเบส <coughs> นี่ครับ นี่ครับทุกคน ก็ตีกันนะฮะ หวังว่ามีตัวกินนะ มาที่ปลาชะโดอ่ะ <laughs> โอเคทุกคน ผมก็ตีหน้าดีนะทุกคน ตีให้สุด เออ โอ้ได้แค่นี้เหรอ ที่จะไม่ไกลเลย หายใจเถอะ ไม่เป็นไรครับ ก็ตีสิทธิ์ก็ปล่อยให้มันหย่อนนะทุกคนนะใส่ก็ปล่อยให้หย่อนทุกคนเปิดหน้าลอกไว้ รอให้มันลาก พยายามอย่าให้มันตึงนะทุกคน ถ้ามันตึงนี่ปุ๊บเนี่ยมันก็ปลาชะโดมันระแวงนะมันรู้มาก พอใส่เอ็นตึงปุ๊บมาปล่อยเลยนะ เนี่ยประมาณนี้เปิดหน้าลอกทิ้งไว้ เวลามันดึงใส่ดึงนะแล้วก็มันจับคัน โอเคทุกคนมารู้กันนะฮะ หวังว่ามีมีผลงานนะวันนี้ เอาคันไหนวะเนี่ย กินพร้อมกันสองคันเลยเหรอ คันนี้คันนู้น อะไรวะเนี่ย เอา กินทีสองคัน สองคันเลยทุกคน แต่ปลาเล็กอะ ตัวไม่น่าจะใหญ่อะสภาพเนี้ย รอให้มันลากอะทุกคนเนาะ ถึงเวลาเขาทำงานแล้วทุกคน ก็ ต่อจากนี้ไปก็คงจะได้ยินได้ยินเสียงเครื่องจักรเสียงจะดังน่าดู เฮ้ยให้ตายเถอะซาร่า ไม่รู้ว่าเสียงเขาจะดังขนาดไหนทุกคนมาดูกันเฮ้ยปลากินปลากิน ปลาไม่กินค่ะเล็ก แต่ตัวไม่ใหญ่ทุกคน ตอดปุ๊บเบาเบา ตอด คันนี้ ใช่เถอะ ปลามันตอดอยู่นะทุกคนปลาอะไร ได้เถอะ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงกว่านะทุกคนเนาะแต่ว่าปลายังเงียบเงียบอยู่เลย ก็มีต่ออยู่บ้าง อาจจะปลาเล็กแหละ ปลาน้อย โอ้ my god นี่ไง เห็นไหม <laughs> กินแบบนี้เลยนะปลา ตัวไม่ใหญ่จริงๆเลยตัวตัวเอง เล็กมาก <coughs> ปล่อยปล่อย ผมว่าคันนี้ก็น่าจะมีตัวกิน คิดว่าเนาะ ลมแรงมาก ไม่มีแฮะ ใช้เหยื่อหมด น่าจะปลา น่าจะปลาเล็ก ว้าวเห็นไหมทุกคน โอ้ยตาย บางทีมันก็เล็กเกินไป คันไหนคันไหน อืมต้องไปใช้แรง แล้วปลาอะไรวะเนี่ย โคตรเบา <laughs> แล้วจะปลาเล็กอีกแล้วมั้งเนี่ย พวกปลานิลตัวเล็กๆเยอะจังวะเฮ้ย โอ้ อยู่ไหมเนี่ย อยู่ด้วยทุกคน โอ้ยตาย นี่ตัวเป็นโลได้ไหมเนี่ย ประมาณอีกสามสี่เดือนน่าจะเป็นโล มีแต่ไซส์อย่างเงี้ย ให้ตายเถอะ อืม ปลาอะไรก็ไม่รู้ เออรู้สึกว่าไซส์ มีไซส์ทุกคนสักสองนิ้วได้มั้งเนี่ย มากกว่าสองนิ้วได้มั้งตรงเนี้ย โอ้ เจอแต่ฝูงปลาเล็กๆก็ท้อนะอืม ตายเถอะ โอ้ยไม่ต่างกันเลยทุกคน ไม่ต่างกันเลย สองนิ้วเท่าเดิม โอ้ ดูฮะ แขนยาวในปลาตอดอยู่นะ ไม่รู้ปลาอะไรทุกคน อืม วันนี้มีแต่ปลาเล็ก ไม่ตายเชอะ อืม อ่า ไซส์สามนิ้วได้มั้ง มีไซส์มีไซส์ สองนิ้ว เฮ้ยตายเชอะ ดูสิปลาอะไรมันปลาตะเพียนเลยทุกคน ตะเพียน ฟ้าบโอ้ โห ได้อยู่นะทุกคน อย่างนี้สักห้าตัวก็พอแล้วนะ โอ้สุดยอด นี่ฮะ โอ้โห แค่นี้ก็โอเคนะเออแค่นี้ก็โอเคนะทุกคน คันนี้คันใหญ่ ใส่หย่อนนะฮะ ไม่รู้ปลาอะไรทุกคน อยู่หรือมั้ง อืม เอาไงวะเนี่ย <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มมีตัวกินแล้วนะ เฮ้ยตายเถอะ เดี๋ยวขอปั้นเหยื่อคันนู้นฮะ <laughs> ปลาเล็กเริ่มเข้าฮะ เพิ่งตีลงไปเมื่อกี้เนี่ยให้ตายเถอะ โอ้ โอ้ สภาพ โอ้ ทุกคน สภาพ ไม่ไหวครับ